ทุกวัน เออ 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 เออ
สวัสดีครับนักพัฒน์ Channel วันนี้ก็ให้ดูติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็ยืนหลบร่มนะครับไม่ได้อยู่ในแดดนะครับ เดี๋ยวหน้ามืดเนาะ ตอนนี้ก็พิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองเช็มนะครับตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ให้ดูติดตั้งอุปกรณ์ ระยะไกลนะ เพราะตากแดดนะครับ เจอความร้อนผมหน้ามืด แล้วก็ โทรศัพท์ร้อนก็จะแฮงได้นะครับ ก็ไม่สามารถถ่ายได้เนาะ ก็ให้ยืนดู ผมก็โอ้ยไม่ใช่ ผมก็ยืนถ่ายระยะไกล <laughs> ก็ให้ท่านอยู่ระยะไกลนะครับ ผมยืนถ่ายอยู่ในร่มนะครับ ก็ให้ดูติดตั้งอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็มาได้เต็มที่วันเสาร์ ก็มาตั้งแต่เที่ยงนะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ข้างๆก็จะเป็นสระหนองน้ำนะครับสระหนองน้ำข้างรถนู่นครับ ข้างยักษ์ใหญ่สีเขียวเราก็จะเป็นหนองน้ำเนาะ ตากแดดกันนะครับ ทีมงานก็จะทำงาน แข่งกับเวลานะครับ แล้วก็สู้แดดนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ติดตามรถหน่วยหนังนันทวันภาพยนตร์ก็คือการทำงานค่อนข้างลำบากนะครับก็จะได้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ ผมขับรถตามเนี่ยเวลาเข้าหมู่บ้านสายไฟนะครับ ในหมู่บ้านมันจะเตี้ยๆครับ แล้วรถคันนี้จะสูงครับยักษ์เขียวนี่จะสูงฮะ แล้วก็ ทีมงานก็จะคอยดึงสายไฟออกเพื่อให้รถผ่านไปได้นะครับ ก็จะ ไปอย่างช้าๆเลยนะครับ ไปเร็วไม่ได้ครับ เพราะว่าติดสายไฟ นี่ก็จะพยายามโอ้โหกว่าจะถึงจุดหมายก็คือใช้เวลาเยอะนะครับ ยิ่งถ้าเป็นหมู่บ้าน ก็จะมีเสาไฟที่เล็ก เตี้ยๆนะครับ สายไฟก็จะเตี้ยๆซึ่งจะต้อง เด็กหน่วยจะต้องคอยดึงสายไฟออกไม่ให้รถเกี่ยวนะครับ กว่าจะถึงจุดหมายโอ้โหใช้เวลานะครับ ใช้เวลาเยอะ ผมขับรถตามเนี่ยถึงรู้อ๋อ ก็เจออุปสรรคเยอะครับ อุปสรรค เริ่มแรกเลยเนาะออกมาก็เวลาเข้าหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าสายไฟหลักสายไฟเสาไฟจะไม่สูงนะครับ เข้าตามซอกตามซอยอย่างนี้ครับ ก็จะเป็น สายไฟอยู่ระยะต่ำครับไม่สูงเนาะแต่รถมีความสูงมากอย่างเงี้ย แล้วเด็กหน่วยที่อยู่บนหลังคาก็จะคอยดึงสายไฟออกอย่างนี้ครับ แล้วรถก็จะไปได้อย่างช้ามากเลยนะครับ เพราะระมัดระวังกลัวไปเกี่ยวสายไฟนะครับ ผมได้ตามจนถึงวันนี้ผมมีโอกาสได้ตามนันทวันนะครับ จนถึง หน้างาน ถึงรู้ว่าโอ้โห อุปสรรคแรกเลยนะครับ ก็คือ การที่หน่วยนันทวันภาพยนตร์เดินทางมาที่ หน้างานนะครับ ก็จะเจออุปสรรคอย่างที่ผมบอกก็คือ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องการเดินทางนะครับ ก็จะเจออุปสรรคก็คือสายไฟเสาไฟ ตามตรอกตามซอยนะครับ ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็ คือเสาไฟจะเป็นระยะเตี้ยนะครับ พอรถสูงก็จะผ่านไปลำบาก ซึ่งเด็กหน่วยที่อยู่บนหลังคารถ ก็จะคอยดึงสายไฟออกไม่ให้รถเกี่ยวนะครับ ซึ่งเรา ก็เสี่ยงนะครับ การไปจับต้องสายไฟเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามีสายไฟรั่วหรือเปล่าสำหรับในมุมมองผมมองว่าอันตรายนะครับ อันตรายเนาะ ซึ่งถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าฝนตกเราไปจับสายไฟเนี่ย กระแสไฟอาจจะรั่วได้นะครับ ซึ่งเด็กหน่วยก็จะคอยเอาสายไฟออกไม่ให้รถเกี่ยวนะครับ ไม่ให้รถเกี่ยวเพราะว่าหลังคารถสูงนะครับ นี่คืออุปสรรคแรกนะครับ ในการเดินทางมาหน้างานบ้านเจ้าภาพอย่างเงี้ยครับ อุปสรรคที่สองก็คือ ทำงานแข่งกับเวลานะครับ ตากแดดตากฝนทีมงานก็ต้องลงอุปกรณ์ ก็ต้องติดตั้งอุปกรณ์เพื่อให้งานเสร็จสมบูรณ์ทันต่อเวลานะครับ ก็จะออกมา เป็นภาพที่เสียงประทับใจเสียงกระหึ่มนำสู่สายตา แฟนๆ FC ที่อยู่หน้าจอหรือว่าดูจาก YouTube หรือไลฟ์สดอะไรต่างๆก็แล้วแต่ กว่าจะได้ภาพสวยๆออกมาเนะโอ้โห ทางทีมงานทำงานผ่านอุปสรรคอะไรเยอะแยะเลยนะครับ บางทีรถจมบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับล้วนแต่เป็นปัญหาเลย อุปสรรคในการทำงานนะครับ มันก็มีหมดเนาะ ผมก็จะให้ยืน ผมก็ยืนดูห่างๆเพราะว่าเข้าไปใกล้ไม่ได้แดดร้อนนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์แห้งแล้วก็หน้ามืดด้วยผมอะนะฮะ คงด้วยอายุด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ <laughs> ก็ต้องยืนอยู่ไกลแดดหน่อยร้อนครับ ทีมงานก็ลงอุปกรณ์ก็แบกอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าตู้จะมีน้ำหนักนะครับ ต้องใช้คนแบก4คนเลยนะครับ แล้วคิดดูนะครับ ข้างละ24ตู้ หรือ24ใบนะครับ ก็ใช้เวลานะครับ กว่าจะได้แต่ละข้างนะครับ ขนลงจากรถก็แบก น้ำหนักเยอะนะครับ ก็ใช้คนแบก4คนเลยนะครับ4คนต่อ1ใบนะครับ ต่อ1ตู้นะครับ ต่อ1ลำโพง1แจ็คนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ข้างบนก็จะมี3ถึง4คนเหมือนกันเช่นกัน แล้วอยู่ข้างล่างก็ประมาณ 4-5 คนนะครับ คอยแบกตู้นะครับ เพื่อเอาขึ้นไปจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ
Thunder ขอแจ้งประชาสัมพันธ์สำหรับ แม่ค้าแม่ขายนะครับที่มาขาย ในบริเวณงานนะครับ เนื่องจากถนนทางเข้าหมู่บ้านของเราค่อนข้างจะแคบนะครับ ซึ่งเข้ามาก็จะ ถ้าทางฝั่งถนน โรงหนังเนาะปิดแล้วนะครับก็คือถนน คนเข้ามาตรงนี้ ครับถ้าจะตีกลับก็จะลำบากนะครับมันจะสวนทางกัน ทีนี้ทางที่จอดรถนะครับก็คงจะ เป็นทางทิศเหนือนะครับ สำหรับ ทางทิศเหนือทางที่โล่งฝั่งโน้นฉะนั้นก็ขอความกรุณา แม่ค้าแม่ขายนะครับชิดด้านข้างด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะมีรถใหญ่สัญจรมาอาจจะเบียด นะครับแล้วก็คนเดินไปเดินมานะครับ อันนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับเพราะว่า ทาง ที่เข้ามานะครับเป็นทาง วันเวเนาะเข้ามา
ก็จะดูเป็นตู้
ทางเดียวแล้วก็
บังหน้าจอนะครับ ด้วยระยะ
ไปจอดอยู่ทางทิศเหนือนะครับ
สายของตู้นะครับไปที่พิกัด
ทีนี้ ถ้าจอดอยู่ทางทิศเหนือ่
ที ฉายเครื่องฉายนะครับ
คนที่รู้ทางก็ออกทางโน้นเลยนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ทาง
ก็จะเป็นตู้บังหน้าจอนะครับ
นะครับวนกลับอีกก็ มันจะสวนกันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับสำหรับแม่ค้านะครับทุกท่านนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับทางที่เป็นทางหลัก ทางเข้าทางฝั่งนี้นะครับทางหลักเข้ามานะครับขอให้ชิดด้านข้างนะครับสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านด้วยนะครับบางทีรถใหญ่นะครับมาก็เบียดนะครับอันนี้ ขอความร่วมมือนะ
สังเกตนะครับว่าจะเป็นตู้บังจอนะครับ
พี่น้องแม่ค้าแม่ขายนะครับ
ด้วยสถานที่ด้วยนะครับ
ก็
สถานที่แคบนะครับ
กรุณาชิดด้านข้าง
สถานที่แคบก็จะมองเป็นตู้
สำหรับฝั่งทางนี้จะเป็นทางรถ เมื่อรถเข้ามานะครับทางฝั่งนี้ฝั่ง
บังจอนะครับ
ทิศตะวันออกตรงนี้จะเป็นรถเข้าไปจอดนะครับทาง โล่งๆด้าน ทิศเหนือของ หนองนะครับฉะนั้น เพื่อให้การ จราจรนะครับไม่ติดขัดแล้วก็การ เที่ยวชม งานในค่ำคืนวันนี้ ก็เป็นไปปกติเรียบร้อยนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับแม่ค้าแม่ขายทุกท่านนะครับ ก็โปรด
สังเกตดูนะครับ จะเป็นบังจอนะครับ
ช่วยกันนะครับ
จะเป็นบังจอด้วย
ในส่วนของถนนทางแล้วก็
พื้นที่จำกัดนะครับ
ในเรื่องของ ขยะนะครับ
ก็จะเป็น ตู้เบสบังจอนะครับ
ขอให้ท่าน ที่มาค้ามาขายนะครับ ช่วยนะครับรักษาความสะอาดด้วยนะครับของใครก็กรุณาเก็บด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่เรามาตอนนี้นะครับ มันสะอาดนะครับหรือว่า พรุ่งนี้นะครับตอนที่เลิกงานนะครับ ก็ขอให้ท่านช่วย รักษาความสะอาดด้วยนะครับ
สังเกตนะครับว่าจะเป็น ตู้บังจอนะครับ เพราะว่าด้วยสถานที่คับแคบนะครับ ก็จะตั้งได้ออกมาในแนวนี้นะครับผม เดี๋ยว รอชมในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ช่วยเธอช่วยฉัน เอ้ย มีอะไรจะมาสัก ก็จะน่ารัก ก็จะ ลำอีสานตอนใต้บุรี